สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่องยายนุ่นและหนูนีค่ะ วันนี้ยายนุ่นคิดอยาก ยำ แตงกวานะคะ แตงกวาใส่ลูกชิ้นค่ะ ไม่มีหมูสับนะคะ ใส่แค่ลูกชิ้นพอค่ะ ใส่พอที่มีนั่นแหละค่ะ ลูกชิ้นก็ลวกเสร็จแล้วค่ะ หั่นกลางนะคะ หั่นครึ่งค่ะ ตัดครึ่งค่ะ ลูกชิ้นค่ะ ลวกเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็มีพริกค่ะ พริกยายนุ่นโขลกแล้วแช่น้ำมะนาวไว้นะคะ แล้วก็มีน้ำปลาค่ะ กับน้ำมะนาวสดนะคะ ทางโน้นก็มีที่ปรุง มีน้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายแดงนะคะ กับที่ปรุงรส ก็มีหอมหัวใหญ่ มีมะเขือเทศ มีแตงกวา ใส่ผักชีไทยนะคะ ไม่มีผักขึ้นช่ายค่ะ ผักขึ้นช่ายไม่มีเลยใส่ผักชีไทยนะคะ ใส่พอที่มีนี่แหละค่ะ หาซื้อไม่ได้ค่ะ เรามายำกันเลยนะคะ น้ำมะนาวลงไปค่ะ ไม่ใส่หมดแล้วค่ะ กลัวมันเปรี้ยวค่ะ เพราะมีอยู่ในพริกด้วยแล้วค่ะ พริกไม่ต้องใส่หมดแล้วเนาะหนูนี้เนาะ แม่โขลกตั้ง 4-5 เม็ดนั่นเอง
ใส่เยอะๆจะได้สวย
<laughs> สู้กินได้ไหมนะ
ๆได้
น้ำตาลทรายนะคะ ใส่หมดเลย ใส่น้ำปลาค่ะ ช้อนค่ะ ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปนะคะ น้ำตาลละลายยัง คนให้น้ำตาลละลายก่อนค่ะ น้ำตาลทรายแดงเม็ดยิ่งใหญ่อยู่ ใส่อันนี้ลงไปค่ะ
ใส่อะไรคะ
หอมใหญ่ค่ะ หอมใหญ่กับมะเขือเทศค่ะ ใส่ไปให้มันดูดกับน้ำยำนะคะ มันจะได้อร่อย ใส่อันนี้ลงไป คิดอยากนะคะ คือยำกินเรื่อยอยู่ค่ะ แต่ก่อนเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ยำนะคะ คิดอยากเลยมายำนะคะ ธรรมดาต้องใส่หมูสับด้วยค่ะ <laughs> หมูสับวันนี้ไม่มีตลาด อยู่ในตู้เย็นก็ไม่มี ได้ซื้อมาทิ้งไว้ ใส่น้ำปลาอีกนิดนึงนะคะ น่าหนูดีเอ้ยเผ็ด น้ำมะนาวอีก ใส่หมดเลย เผ็ดมากเลย
เดี๋ยวใส่ลูกชิ้นกับ อันนี้เข้าไปก็ไม่ค่อยเผ็ดแล้วแหละ ชิม ชิมกี่ครั้งแล้ว
รอบสอง อร่อยแล้วเปรี้ยวพอดี เปรี้ยวหวานเผ็ด
เดี๋ยวจะมีชิมครั้งที่สาม
ใส่ลูกชิ้นลงไปค่ะ ว่าน้อยเดียว ใส่แตงกวาลงไปค่ะ ใส่ผักลงไปพร้อมกันเลยค่ะ อร่อยมากเลย ก็จะวางเบาๆทีไรก็ ดังทุกทีเลย มาค่ะทุกท่านมากินยำ ลูกชิ้นใส่แตงกวากับยายนุ่นนะคะทำแบบบ้านๆค่ะทำแบบยายนุ่นเองค่ะยายนุ่นเคยทำทานอย่างนี้ค่ะ แต่ทุกครั้งยายนุ่นจะมีหมูสับใส่ด้วยค่ะนี่ไม่มีหมูสับใส่แต่ลูกชิ้นนะคะ ใส่แต่ลูกชิ้นก็อร่อยแล้วค่ะ ใช่ไม่มีใส่ผักชีไทย
ถ้าซื้อไอ้นั่นมาใส่ หูหมู
ซื้อหูหมูมาใส่พอดีเลย
ยำ ยำหูหมู
ตลาด ท่าอิฐมันตลาดเล็กค่ะ ตลาดเล็กแล้วก็มีวันเว้นวันค่ะ มีวันเว้นวัน
เป็นไงรอบที่สาม
รอบที่สาม
พอดีเป๊ะ เผ็ด
เมื่อกี้ว่าเค็มนะใส่น้ำปลาหมดเลย พอใส่แตงไปจืดเลย
แตงเขาชอบจืด แตง แตงจืด
นะคะทุกท่าน มาทานยำกับยายนุ่นหนูนีนะคะ ยำทานเล่นนี่แหละค่ะไม่ได้ทานกับข้าวหรอกค่ะ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเดี๋ยวไปใส่จานนะคะ
ยำลูกชิ้นใส่แตงกวาค่ะ อร่อยอร่อยค่ะทุกท่าน โขกนี่ไม่ค่อยละเอียดเลยโขกหยาบ ตรงนี้มันแบ่ง
เสร็จเรียบร้อยนะคะ ยำแตงกวาใส่ลูกชิ้น ของยายนุ่นนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ ทุกท่านมาทานด้วยกันค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปนะคะ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายนุ่นกับหนูนีทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาที่ลงคลิปใหม่ๆทุกท่านจะได้ไม่พลาดค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีและขอบคุณมากๆค่ะ